สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมสวนข้าวโพดนะคะ นี่นะคะ สวนข้าวโพด สวนข้าวโพดของเราเองค่ะ อันนี้เวลาเป็นเวลาสองเดือนนะคะ ที่เราปลูกมาเนาะ ก็ กว่าจะได้เก็บเกี่ยวก็ สี่เดือนนะคะ ข้าวโพดนี่เนาะ ยังไม่เต็มที่นะคะ เขาก็เริ่มสร้างเม็ดเนาะ เริ่มสร้างเม็ด สูงมากๆเลยนะคะ นี่พันธุ์ดีมากเลยนะคะ กิโลละร้อยกว่าบาทนะคะ เชื้อเนาะ เชื้อกิโลละร้อยกว่าบาท สวยงามไหมจ๊ะ นี่เลยจ้า เป็นเนื้อที่ประมาณสามไร่นะคะ ที่เราปลูกเนาะ นี่ค่ะ เกือบสามไร่ค่ะ ก็ ปลูกไปเนาะ ปลูกไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ปลูกอะไรก็ได้เงินนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะพามา ชมนานะคะ นาข้าว นาข้าว เนี่ยค่ะ นาข้าวของเราเองนะจ๊ะ สวยไหมจ๊ะ นี่จ้า นาข้าวเขียวชอุ่ม พาชมบรรยากาศบ้านๆนะคะ บรรยากาศในทุ่งนาเนาะ ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะคะ นู่นนะคะ ฝนมาแล้ว บรรยากาศรอบๆ แล้วก็ มาดูน้ำนาเนาะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ได้เดือนกว่าแล้วนะคะ ข้าวของเรา หนึ่งเดือนกว่า ยังไม่ท้องเลยนะคะ ก็สองเดือนกว่าเนาะเนาะ เขาจะท้อง ลมเย็นเย็น ไปละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ